จะพาไปดูจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พร้อมนะคะ ต้อนรับนักวิ่ง 1,600 คน วิ่งใจเกินร้อยพิชิตภูสิงห์ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 11-12 มีนาคมนี้ค่ะ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย และส่งเสริมการท่องเที่ยว ตามนโยบาย 3 รวยนะคะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ บริเวณลานบันไดสวรรค์วัดพุทธวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์กาฬสินธุ์ค่ะ นายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานแถลงข่าวการจัดกิจกรรม วิ่งใจเกินร้อยพิชิตภูสิงห์ค่ะ จะจัดขึ้น 11-12 มีนาคมนี้เสาร์อาทิตย์นี้แหละ ที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์หรือว่าพุทธสถานภูสิงห์ค่ะ
ค่ะ
จะมีการวิ่งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ
อืม
คนที่สมัครวิ่งไว้ไม่ว่าจะเป็นฟันรัน 4.2 กิโลเมตร แล้วก็มินิมาราธอน
ค่ะ
17.40 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
มีทั้งหมด 1,600 คนนะคะกิจกรรมวิ่งใจเกินร้อยพิชิตภูสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นการนำร่องการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ ชาวเมืองพุทธธรรมนะคะ พร้อมต้อนรับนักวิ่งแล้วค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกล่าวว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ได้วางแนวทางการพัฒนาจังหวัดไปสู่ความเจริญด้วยแนวทาง3รวยอย่างที่พี่แนนบอกค่ะก็คือ
ค่ะ
ร่ำรวยวัฒนธรรมนะคะซึ่งจะส่งเสริมวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ร่ำรวยน้ำใจค่ะชาวกาฬสินธุ์มีความรักความสามัคคีกันนะคะที่โดดเด่นเลยก็คือการร่ำรวยสุขภาพเพื่อให้ส่งเสริมให้ประชาชนใส่ใจสุขภาพนะคะโดยวันที่ 11-12 มีนาคมนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้รักสุขภาพมาร่วมกิจกรรมวิ่งใจเกินร้อยพิชิตภูสิงห์งานนี้วิ่งฟรีรวยน้ำใจค่ะมีอาหารเครื่องดื่มไว้บริการนะคะนอกจากนี้ก็ยังได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์โอท็อปจากอำเภอสหัสขันธ์และจังหวัดกาฬสินธุ์อีกมากมายเลยค่ะ
ไปกันนะคะ